สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอห์นประจำวันที่ 3 สิงหาคม พระธรรมสดุดีบทที่ 63 64 65 และพระธรรมโรมบทที่ 6 ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม สดุดีบทที่ 63 ความอุ่นใจที่พระเจ้าสถิตด้วย เพลงสดุดีของดาวิดเมื่อท่านอยู่ในถิ่นทุรกันดารยูดาห์ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์จะแสวงหาพระองค์จิตใจของข้าพระองค์กระหายหาพระองค์เนื้อหนังของข้าพระองค์กระเสือกกระสนหาพระองค์ในดินแดนที่แห้งแล้งและอ่อนระโหยที่ซึ่งไม่มีน้ำเช่นนั้นแหละข้าพระองค์เคยเห็นพระองค์ในสถานนมัสการเห็นฤทธานุภาพและพระสิริของพระองค์เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดีกว่าชีวิต ริมฝีปากของข้าจะสรรเสริญและยกย่องพระองค์เช่นนั้นแหละข้าพระองค์จะถวายสาธุการแด่พระเจ้าตราบที่ข้าพระองค์ยังมีชีวิตอยู่ข้าพระองค์จะชูมือต่อพระนามของพระองค์จิตใจของข้าพระองค์จะอิ่มหนำดังได้กินอาหารชั้นเลิศและปากของข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ด้วยริมฝีปากที่ชื่นบานเมื่อข้าพระองค์ระลึกถึงพระองค์ขณะที่อยู่บนที่นอนและใคร่ครวญถึงพระองค์ทุกๆยามเพราะพระองค์ทรงเป็นความอุปถัมภ์ของข้าพระองค์ข้าพระองค์จะร้องเพลงด้วยความยินดีอยู่ในร่มปีกของพระองค์จิตใจของข้าพระองค์แนบสนิทกับพระองค์พระหัตถ์ขวาของพระองค์ค้ำจุนข้าพระองค์ไว้แต่บรรดาผู้มุ่งเอาชีวิตข้าพระองค์จะลงไปในที่ลึกแห่งแผ่นดินโลกเขาทั้งหลายจะล้มลงด้วยดาบพวกเขาจะเป็นเหยื่อของสุนัขจิ้งจอกแต่พระราชาจะทรงปิติยินดีในพระเจ้าทุกคนที่สาบานโดยอ้างพระเจ้าจะสรรเสริญพระองค์เพราะปากของคนพูดมุสาจะถูกปิดสดุดีบทที่ 64 คำอธิษฐานขอทรงปกป้องจากศัตรู ถึงหัวหน้านักร้องเพลงสดุดีของดาวิดข้าแต่พระเจ้าขอทรงฟังเสียงข้าพระองค์เมื่อข้าพระองค์ร้องทุกข์ขอทรงปกป้องชีวิตของข้าพระองค์ไว้จากความหวาดกลัวศัตรูขอทรงซ่อนข้าพระองค์ไว้จากการหารือลับๆของคนชั่วร้ายจากการปกป้องการปองร้ายของผู้ทำความชั่วผู้ลับลิ้นของตนอย่างลับดาบผู้เอาคำขมขื่นเล็งอย่างลูกธนูยิงคนบริสุทธิ์จากที่ซุ่มยิงเขาทันทีไม่กลัวเกรงเขาทั้งหลายยึดจุดประสงค์ชั่วของตนไว้มั่นพวกเขาพูดถึงการวางกับดักไว้อย่างมิดชิดคิดว่าใคร จะเห็นเราได้เขาทั้งหลายวางแผนชั่วกล่าวว่าเราทำแผนเสร็จสมบูรณ์แล้วเพราะความคิดภายในและจิตใจของมนุษย์นั้นลึกล้ำนักแต่พระเจ้าทรงยิงธนูใส่พวกเขาเขาจะบาดเจ็บทันทีพวกเขาจะทำให้ลิ้นเป็นสิ่งสะดุดแก่เขาเองทุกคนที่เห็นเขาจะสั่นกลัวด้วยความกลัวและทุกคนจะกลัวเกรง เราจะประกาศพระราชกิจของพระเจ้าและตรึกตรองถึงสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำแล้วให้คนชอบธรรมยินดีในพระยาเวห์และลี้ภัยในพระองค์ให้คนใจเที่ยงธรรมสรรเสริญพระองค์สดุดีบทที่ 65 คำขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินถึงหัวหน้านักร้องเพลงสดุดีของดาวิดบทเพลงข้าแต่พระเจ้าในซีโยนการสรรเสริญควรแก่พระองค์เขาจะทำการแก้บนต่อพระองค์เพราะพระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานมนุษย์ทั้งสิ้นจะมาหาพระองค์เมื่อความชั่วชนะ ข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์ก็ทรงอภัยการละเมิดให้บุคคลผู้เป็นสุขคือผู้ที่พระองค์ทรงเลือกและนำมาใกล้ให้พำนักอยู่ในบริเวณพระนิเวศของพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายจะอิ่มเอมด้วยความดีแห่งพระนิเวศของพระองค์คือพระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าแห่งความรอดของข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์ทรงตอบข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยการช่วยกู้โดยกิจการที่น่าครั่นคร้ามพระองค์ทรงเป็นความหวังของที่สุดปลายทั้งสิ้นของแผ่นดินโลกและของทะเลที่ไกลโพ้น พระองค์ผู้ทรงสถาปนาภูเขาด้วยพระกำลังของพระองค์ทรง คาดพระองค์ไว้ด้วยพระอานุภาพพระองค์ผู้ทรงระงับเสียงอึก คะนึงของทะเลเสียงอึกคะนึงของทะเลเสียงโกลาหลของชาวประเทศทั้งหลายผู้ที่อยู่ในเขตแดนแผ่นดินไกลโพ้นจึงเกรงกลัวหมายสำคัญของพระองค์พระองค์ทรงทำให้เช้าและเย็นออกมาโห่ร้องด้วยความยินดีพระองค์ทรงเปลี่ยนเยี่ยมเยียนแผ่นดินโลกและทรงรดน้ำให้พระองค์ทรงทำให้แผ่นดินอุดมยิ่งแม่น้ำของพระเจ้ามีน้ำเต็มและพระองค์ทรงจัดหาข้าวให้พระองค์จัดเตรียมโลกไว้เช่นนั้นแหละพระองค์ทรงรดน้ำตามรอยไถของมันอย่างชุ่มโชกและทรงให้ที่ไถราบลงทรงให้ดินอ่อนนุ่มด้วยห่าฝนและทรงอวยพรผลิตผลของมันพระองค์ทรงให้ปีเป็นปีทองด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพระองค์รอยรถของพระองค์มีความไพบูลย์ย้อนหยดทุ่งหญ้าในถิ่นทุรกันดารก็หยดย้อยเนินเขาคาดเอวด้วยความเปรมปรีทุ่งหญ้าห่มด้วยฝูงแพะแกะ หุบเขาปกคลุมด้วยข้าวต่างก็โห่ร้องและร้องเพลงด้วยความชื่นบานพันธสัญญาใหม่โรมบทที่6ตายต่อบาปและมีชีวิต ด้วยพระคริสต์ และเราจะว่าอย่างไรเราควรจะทำบาปต่อไปเพื่อว่าพระคุณจะได้เพิ่มขึ้นอย่างนั้นหรือไม่มีทางจะเป็นเช่นนั้นเมื่อเราตายต่อบาปแล้วเราจะมีชีวิตในบาปต่อไปได้อย่างไรท่านไม่ทราบหรือว่าเราทุกคนได้รับบัพติศมาในพระเยซูคริสต์ก็เท่ากับได้รับบัพติศมาเข้าสู่ความตายของพระองค์ฉะนั้นเราถูกฝังไว้กับพระองค์โดยผ่านบัพติศมาสู่ความตายเพื่อว่าพระคริสต์ได้ฟื้นคืนชีวิตจากความตายโดยพระบารมีของพระบิดาเช่นใดเราได้ดำเนินชีวิตใหม่ด้วยเช่นนั้นถ้าเราผูกพันกับพระองค์ในการตายอย่างพระองค์เราจะผูกพันกับพระองค์ในการฟื้นคืนชีวิตอย่างพระองค์อย่างแน่นอนเราทราบว่าชีวิตเก่าถูกตรึงไว้กับพระองค์เพื่อว่าอำนาจบาปในร่างกายจะได้สูญสิ้นเพื่อว่าเราจะไม่ตกเป็นทาสบาปอีกต่อไปเพราะใครก็ตามที่ตายแล้วก็พ้นจากอำนาจบาปถ้าเราได้ตายไปกับพระคริสต์แล้วเราก็เชื่อว่าเราจะมีชีวิตอยู่กับพระองค์ด้วยเราทราบว่าพระคริสต์ผู้ฟื้นคืนชีวิตจากความตายจะไม่มีวันตายอีกความตายไม่มีอำนาจเหนือพระองค์อีกต่อไปด้วยว่าความตายที่พระองค์เผชิญนั้นพระองค์ตายเพื่อบาปครั้งเดียวเป็นพอส่วนชีวิตที่พระองค์ดำเนินอยู่พระองค์มีชีวิตเพื่อพระเจ้าในวิธีเดียวกันจงนับว่าตัวท่านตายต่อบาปและมีชีวิตเพื่อพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ฉะนั้นอย่าปล่อยให้บาปครอบงำสังขารอันไม่ยั่งยืนซึ่งทำให้ท่านกระทำตามกิเลสอย่ามอบอวัยวะของท่านแก่อำนาจบาปเพื่อให้เป็นเครื่องมือของความชั่วแต่ควรมอบตัวท่านให้แก่พระเจ้าเหมือนบรรดาผู้ที่ฟื้นคืนชีวิตจากความตายและมอบอวัยวะของท่านให้แก่พระองค์ดังเครื่องมือแห่งความชอบธรรมด้วยว่าบาปจะมีอำนาจเหนือท่านเพราะท่านไม่ได้อยู่ใต้กฎบัญญัติอยู่ภายใต้พระคุณบาปแห่งความชอบธรรมถ้าเช่นนั้นจะเป็นอย่างไร เราควรทำบาปเพราะเราไม่อยู่ภายใต้กฎบัญญัติแต่อยู่ภายใต้พระคุณหรือไม่มีทางเป็นเช่นนั้นท่านไม่ทราบหรือว่าเมื่อท่านยอมเป็นเสมือนทาสที่ยอมเชื่อฟังใครแล้วท่านก็เป็นทาสของคนที่ท่านเชื่อฟังไม่ว่าท่านเป็นทาสบาปซึ่งนำไปสู่ความตายหรือเป็นทาสของการเชื่อฟังซึ่งนำไปสู่ความชอบธรรมขอบคุณพระเจ้าแม้ว่าท่านเคยเป็นทาสของบาปท่านกลับมาเชื่อคำสอนที่ท่านได้รับอย่างสุดจิตสุดใจเมื่อท่านพ้นจากอำนาจบาปแล้วท่านกลายเป็นทาสแห่งความชอบธรรมข้าพเจ้าพูดอย่างมนุษย์เพราะท่านอ่อนแอฝ่ายเนื้อหนังตามที่ท่านเคยมอบอวัยวะส่วนต่างๆเป็นทาสความไม่บริสุทธิ์และความชั่วช้าเลวทรามที่ทวียิ่งขึ้นบัดนี้จงมอบอวัยวะส่วนต่างๆให้เป็นทาสในความชอบธรรมซึ่งนำไปสู่ความบริสุทธิ์ยามที่ท่านเป็นทาสบาป ท่านไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของความชอบธรรมในเวลานั้นท่านได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์อะไรบ้างจากสิ่งต่างๆซึ่งท่านกลับละอายในเวลานี้ ผลที่ได้จากสิ่งเหล่านี้คือความตายแต่ขณะนี้ท่านได้รับการปลดปล่อยให้พ้นจากอำนาจบาปและกลับมาเป็นทาสของพระเจ้าแล้ว ที่ท่านเก็บเกี่ยวนำไปสู่ความบริสุทธิ์และผลสุดท้ายที่ได้รับคือชีวิตอันเป็นนิรันดร์ด้วยว่าค่าตอบแทนของความบาปคือความตายแต่สิ่งที่พระเจ้ามอบให้คือชีวิตอันเป็นนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา จบการอ่านประจำวันที่3สิงหาคมพระเจ้าอวยพรครับ